ทำไมไม่ถ่ายล่ะ
ถ่ายไม่ทันไม่พอดี
เอ้าถ่ายสิยังไงล่ะ มองไม่เห็นทางเลย
อ่าดูดูอ่าตอนนี้พระอาทิตย์ตกนะครับมองไม่เห็นทางนะครับ
เออไล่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 
มองไม่เห็นทางนะ
เออ
เออ
แสงแสงอาทิตย์แทงตา
แสงพระอาทิตย์แทงตาครับมองไม่เห็นทาง
เออ ไล่สด
สุดยอด
อยู่เสาสูงจะอ่าอำเภอวัฒนา
เขตอำเภอวัฒนานะครับ
เออ
บ่เห็นบ่
ด่านหนองกรุง
ด่านน้ำกรุงเออ้
โอ มันถ่ายบ่ได้แสงจ้าเลยอ่ะ
เออเอา
อ่านี่ตรงด่านหนองกรุงเลยนะครับก่อนเข้าด่าน
ไอ้พง เออไอ้พงไล่สดแล้วโอ้โหเฮ้ย
มาละผมไม่ได้เปิดเฟซมา
เออ
อ่าเนี่ยมองไม่เห็นทางนะครับเราต้องคาน
โอ้ แล้วมันกงช่องทางพอดีเลยด้วย
เต็มถนนพอดีครับ แดดมาเต็ม
ถ่ายบ่ได้ดอกมันบ่มีแสงมันมันจ้าไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
อันนี้นี่คือแสงพระอาทิตย์นะครับที่ส่องเข้ามาในกล้อง
โอ้ไม่เคยเห็นทันทีเป็นอย่างนี้เลย
ครั้งแรกของจังหวัดสระแก้วนะครับที่มองเห็นแบบนี้
เออ ไม่เคยมีมาก่อน
ไม่เคยมีนะครับปรากฏการณ์นี้ ครั้งแรกครับครั้งแรก